มารอคุณทิมกันใช่ไหมเนี่ย กำลังมาแล้ว นะครับเอาขอเสียงชาวระยองหน่อยเร็ว ขอเสียงชาวแกลงเขาชะเมาหน่อยครับ นี่ผมมาแกลงเขาชะเมาทุกสัปดาห์ ไปทุกหมู่บ้าน ไปทุกตลาดไปทุกชุมชน ผมหวาดเสียวเหลือเกินครับ ทำไมหวาดเสียว เดินซอยไหนเดินบ้านไหนก็เข้ามากอดเข้ามาจับมือเข้ามาโบกไม้โบกมือว่าชนะอยู่แล้ว ชนะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่มันหวาดเสียวนะครับ ทำไมหวาดเสียว ก็เดี๋ยวว่าคิดว่าชนะอยู่แล้วเดี๋ยวเพื่อนข้างบ้านไปเลือกให้แทนอยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปเลือกเดี๋ยวก็ชนะ หลายหลายคนไปทำงานไปเรียนในต่างจังหวัดจังหวัดอื่น ก็บอกที่บ้านบอกชนะอยู่แล้วชนะอยู่แล้วสัปดาห์หน้าไม่เป็นไรหรอก หายไปสัก 2-3 พันคะแนนก็ชนะอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะไม่ชนะเอา อันนี้เสียวจริงๆนะครับ ดังนั้น ขอแรง ชนะอยู่แล้วก็ต้องออกไปยืนยัน บอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนบอกพ่อบอกแม่ที่ไม่ได้ทำงานไม่ได้เรียนอยู่ในพื้นที่เสียเวลาสักเล็กน้อยถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรง กลับมาที่ระยองของเรากลับมาที่แกลงเขาชะเมาบ้านของเราทุกคน เข้าคูหาเลือกตั้งซ่อม10 กันยายนเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งกาก้าวไกลทั้งอำเภอ จริงๆต้องบอกทั้งสองอำเภอ19 ตำบล177 หมู่บ้าน207 หน่วยเลือกตั้งขอก้าวไกลชนะทั้งหมดได้ไม่ได้ สัญญาแล้วนะ อย่าให้เสียวนะครับ คราวที่แล้ว 29,000 คะแนน คราวนี้ ขอ 50,000 ได้ไหม คุณโยบอก60,000 ได้ไหม 70,000 แล้วกัน มันสองพรรคเองอะ มันจะเท่าไหร่ เอาละอย่าน้อยหน้า นะครับเอาให้มันถล่มทลายเอาให้มันสาแก่ใจว่าพวกเรารู้สึกยังไง กับการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ผมเคยพูดหลายครั้งว่า พี่น้องตั้งใจไปเลือกก้าวไกล ถล่มทลายทั้งประเทศจะส่งคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ปรากฏว่าให้เราเลือกพิธาพอเป็นพิธีแบบนี้ไหวไหม ยอมไหมครับ ดังนั้น ไม่ใช่เฉพาะคนที่เลือกก้าวไกลครั้งที่แล้ว ไหนขอเสียงคนที่คราวที่แล้วไม่เลือกก้าวไกลคราวนี้เปลี่ยนมาเลือกก้าวไกลขอเสียงนะครับ เอาเลือกกันหมดเลย แต่ไม่เป็นไร
ไม่ค่อยแสดงตัว
ไปหาเสียงไปประชาสัมพันธ์เลือกตั้งซ่อมเจอเยอะมากว่าคราวนี้รู้แล้วว่าคราวที่แล้วเลือกผิด คราวหน้า10 กันยาไม่ต้องรอ4 ปีหน้าเอามันตอนนี้เลยสั่งสอนและส่งเสียงของประชาชนว่าเราต้องการการเมืองแบบไหนดังนั้นขออีกครั้งหนึ่ง10 กันยาเข้าคูหากาก้าวไกลเบอร์ กาก้าวไกลเบอร์ 1นะครับ ท่านนี้ เมื่อกี้หลายคนก็ย้ำ ว่าทำไมต้องกาก้าวไกล เลือกตั้งซ่อมเขาจัดตั้งรัฐบาลไปแล้ว กาก้าวไกลเลือกผู้แทนก้าวไกลอีกครั้งแล้วมันจะได้อะไร ก็ขอย้ำอีกครั้ง นะครับว่า แน่นอนเหตุผลข้อที่หนึ่ง เรายังอยากให้ระยองขับเคลื่อนอย่างเป็นเอกภาพ5 เขต5 คนผู้แทนราษฎรของเราเป็นก้าวไกลเป็นส้มทั้งจังหวัดเพื่อเป็นผู้แทนของพี่น้องชาวระยอง ทำงานอย่างไร้รอยต่อเป็นเอกภาพอย่างนี้ดีไหม นั้นส้มทั้งจังหวัดอีกรอบได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ เหตุผลประการที่สอง เห็นเขาจัดตั้งรัฐบาลกัน เห็นหน้าตารัฐมนตรีแล้วเป็นไงครับรู้สึกยังไง พูดดังๆเข้ามาเลย อะไรนะ ชอบไหมหน้าตารัฐมนตรีใหม่เนี่ย ใหม่บ้างเก่าบ้างบางคนรู้สึกอยู่มาหลายปีแล้ว ดังนั้นเราไว้ใจได้ไหมเนี่ยรัฐบาลแบบนี้ เอาไหมไว้ใจไหม ถ้าไว้ใจไม่ได้ มันก็ต้องกาก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ตรงไปตรงมาดุดันไม่เกรงใจใครตรวจสอบทุกคนเอาไหม เกรงใจไม่ใช่ไม่เฉพาะไม่เกรงใจนักการเมืองเท่านั้นกลุ่มทุนข้างหลังนายพลที่อยู่ข้างหลังผู้มีอำนาจที่อยู่ข้างหลังก็ไม่เกรงใจตรวจสอบทุกคนแบบนี้มันต้องก้าวไกลใช่ไหมครับ พอดีว่าเลือกฝ่ายค้านทั้งคู่เลยนะ เลือกเอาละกันอยากได้ฝ่ายค้านแบบไหน แบบนี้ใช่ไหม เอาละ ฝ่ายค้านแน่นอนตรวจสอบมันทุกเม็ด ดุดันอย่างที่เราเคยเป็นมา แต่ค้านอย่างเดียวไม่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นฝ่ายค้านมืออาชีพ สมัยหน้าไม่เอาฝ่ายค้านแล้วนะ สมัยหน้าไม่มีสวมาเลือกนายกแล้ว ดังนั้น151คนมันไม่พอ ต้อง251ถูกไหม นี่เขารู้สึกกันอย่างนี้ทั่วประเทศ ดังนั้น10 กันยายนนี้เลือกโชว์ก่อนเลยเอาที่เขต3ระยองนี่แหละเอาให้มันได้ 50,000 60,000 70,000 เป็นส่งสัญญาณว่าเลือกตั้งทั่วไปเมื่อไหร่ขอก้าวไกล251คนไปเลย นี่เป็นเหตุผลประการที่สอง 251เป็นอย่างน้อย300เลยยิ่งดีครับ เดี๋ยวเหลือให้มีฝ่ายค้านบ้างเดี๋ยวไม่มีใครตรวจสอบ เดี๋ยวมันจะไม่ดี นะครับ เหตุผลต่อไป การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ มันสะท้อนอะไรบางอย่าง ว่าเราต่อสู้กันมาหลายปี เราผลักดันกันมาหลายปี เพราะเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากจะเห็นการเมืองเดินไปข้างหน้า อยากเห็นการเมืองที่มัน ไม่ทุจริตไม่ช่อฉนไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน อยากเห็นการเมืองที่มีอนาคตมีวิสัยทัศน์มีประสิทธิภาพมีความมุ่งมั่นเข้าไปเพื่อเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบ เปลี่ยนแปลงในเครื่องโครงสร้าง ไม่ใช่การเมืองเท่านั้นชีวิตความเป็นอยู่ก็เหมือนกัน อยากเห็นระบบเศรษฐกิจที่ไม่ได้ผูกขาด โดยกฎหมายโดยโครงสร้างโดยนโยบายที่เอื้อให้กับผู้มีอันจะกินไม่กี่กลุ่มแต่เราอยากเห็นเศรษฐกิจ ที่มันเปิดกว้าง ทลายการผูกขาดเปิดโอกาสให้กับใครก็ได้ที่มีความสามารถแข่งขันกัน และไปลืมตาอ้าปากมีโอกาสทางเศรษฐกิจเท่าเทียมกัน เราอยากเห็นการเมืองแห่งอนาคต ที่ให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ ตั้งแต่น้ำประปาที่มันควรจะกินได้ ควรจะสะอาด ไปถึงรถสาธารณะโครงสร้างพื้นฐานต่างๆไปจนถึงสวัสดิการ ที่ ถือว่าเป็นสิทธิของทุกคนไม่ใช่สังคมสงเคราะห์ที่จะต้องมาพิสูจน์ความจนถึงจะได้สวัสดิการของรัฐ เราอยากจะเห็น การศึกษา ที่ปฏิวัติให้เท่าเทียมกันแล้วก็เท่าทันโลก เราอยากเห็นอะไรอีกหลายๆอย่าง แต่การจัดตั้งรัฐบาล ชุดใหม่ จากเดิมที่พวกเราเคยมีความหวังว่าวันที่ 14 พฤษภาคม 66 มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพาประเทศออกจากหลุมดำ ในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา แล้วเคลื่อนไปข้างหน้าเป็นก้าวแรกได้ แต่ปรากฏว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นอยู่มันกลับพิสูจน์มันกลับแสดง ให้พวกเราได้เห็นว่า มันมีผู้มีอำนาจ อยู่บางกลุ่ม ทั้งมีผู้มีอำนาจทางการเมืองการทหารผู้มีอำนาจที่เป็นกลุ่มทุนใหญ่ๆเขาไม่ต้องการให้สังคมไทยมันเปลี่ยนไปมากกว่านี้ พอใจกับระบบ ให้การเมืองมันอยู่กับระบบแบบเดิมอยู่กันแบบนี้แหละ รัฐบาลผสม 7-8 พรรค 5-6 พรรคผลัดกันมาขึ้นเป็นรัฐมนตรีไปหาประโยชน์กัน แล้วไม่สามารถที่จะผลักดันการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ดังนั้น การเลือกตั้งซ่อมของระยองพี่น้องเขาพี่น้องแกลง มันจะมีนัยยะสำคัญมีความหมายอีกอย่างหนึ่งว่า มันจะเป็นการสะท้อนเสียง สะท้อนความต้องการของพวกเราประชาชนว่า เราต้องการการเมืองแบบไหน เรายังเชื่อมั่นอยู่อีกหรือไม่ที่การเมืองแบบเดิมๆแบบเก่าๆจะเป็นคำตอบ จะสร้างชีวิตอนาคตที่ดีให้กับเราได้ หรือท่านไม่เชื่ออีกแล้วถ้าท่านไม่เชื่อมันอีกแล้วท่านเชื่อว่าการเมืองแบบก้าวไกลนี่แหละจะเป็นคำตอบจะเป็นอนาคต ช่วยกันเข้าคูหาเลาะ207คูหาเลือกตั้งเขาชะเมาแกลง ก้าวไกลเบอร์หนึ่งถล่มทลายได้ไหม เบาจังเลยเอาไหม207คูหาเลือกตั้งเขาชะเมาแกลงเบอร์หนึ่งถล่มทลายหน่อยแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาโชว์เบอร์หนึ่งหน่อยโชว์เบอร์หนึ่งหน่อย ขอบคุณมากขอบคุณมาก ช่วยกันส่งเสียงไปยังเพื่อนของเราที่อยู่ทางบ้านติดธุระมาไม่ได้ก็ยังติดตามทางโซเชียลมีเดียอยู่นะครับ หลายคนถ่าย TikTok ไว้เอาไปเผยแพร่ด้วย อันนี้ผมก็หาเรื่องพูดไปเรื่อยเพราะรอพิธามา ยังมีคนหล่อกว่าพิธาอีกกำลังจะขึ้นมาตัวจริง เสียงจริง ดังนั้น สุดท้ายแล้วผมอยากจะบอกว่าการสร้างความเปลี่ยนแปลงย่อมมีอุปสรรคขัดขวาง ถ้ายิ่งอยากเปลี่ยนแปลงมากก็ถูกต่อต้านมากนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้น สิ่งที่ผมอยากจะรบกวน ทุกคนไม่ใช่แค่เพียงเดินเข้าคูหา ไปกา พรรคก้าวไกลไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเท่านั้น แต่ถ้าท่านพอจะทำได้ ถ้าท่านพอจะเสียสละกำลังเวลา ได้บ้างจากชีวิตประจำวัน กาก้าวไกลแล้วยังต้องช่วยกันขับเคลื่อน กับเรา เราจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก หมายความว่า จะไม่ได้จำกัดการทำงานอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น เราจะเคลื่อนออกมา จับมือพี่น้องประชาชน สร้างความเปลี่ยนแปลงไปวันละนิดวันละนิดเพื่อเปลี่ยนแปลงใหญ่ในที่สุด ใคร ที่พอจะมีกำลังพอจะมีเวลาช่วยกันสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกล คนละเล็กละน้อยเรายืนยันเราเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ขอเงินจากประชาชน พูดอย่างหน้าไม่อาย ดังนั้น สมัครสมาชิก ถ้าทำได้ บริจาคเงินให้พรรคถ้าทำได้แล้วเข้ามาร่วมกันไม่มีเงินไม่เป็นไรก็เอากำลังเอาเวลาเอาแรงของท่านมาช่วยกันร่วมมือกับเรา เห็นปัญหาอะไรอยากจะผลักดันเรื่องอะไรช่วยกันมาออกความคิดช่วยกันมาทำงานผู้แทนราษฎรของเราเลือกไปแล้วเขาไม่ใช่เจ้านายของเรานะครับ พรรคก้าวไกลเจ้านายคือประชาชนเท่านั้น ไม่มีใครเป็นเจ้านายอีกแล้ว ดังนั้นผู้แทนราษฎรของก้าวไกล จะเป็นผู้แทนที่อยู่เสมอกับประชาชน ทำงานร่วมกันเราอยากทำงานร่วมกันกับพี่น้องประชาชน ดังนั้นไม่ใช่แค่กาบัตรเลือกตั้ง แต่ ขอความคิดมาออกความคิดว่าถ้าจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ต้องทำเรื่องอะไรทำกันยังไง แล้วถ้ามีเวลาก็ช่วยกันมาขับเคลื่อนคนละไม้คนละมือ นะครับ เราเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงมันต้องขับเคลื่อนไปกันทั้งสังคม ดังนั้น ฝ่ายค้านเชิงรุกก้าวไกลผู้แทนของเรา จะพยายาม ทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกปี ทุกเวลาที่เรามี ทำงานกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด เพื่อ สมัยหน้าในการเลือกตั้งข้างหน้าเราจะมีความพร้อมที่สุด ในการผลักดันวาระ ในการผลักดันนโยบายในการสร้างทีมบริหาร ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีผู้แทนสส และเครือข่ายพี่น้องประชาชนทุกจังหวัดแล้วเราขยับไปด้วยกันเลือกก้าวไกลคราวนี้จะไม่เหมือนเดิมจริงๆและไม่เหมือนเดิมไปตลอดกาลครับ